แฮมสวัสดี วันนี้เราจะเล่นแบบวาดเร็วกันนะครับ โอเค มา
SAND
เตเร
member
วตุ๊รุง โอเค ไม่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 
พี่เซฟนะขอเยียบ
เดี๋ยวผม
พี่เซ
ไม่ให้เหยียบไม่เหยียบ
ฟนะขอเยียบหัวหน่อย
เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เวลาเหลือ10 วิเลยนะ เงียบ มาเรามาโหวตกันเลย วาน
อบอุ่นตรงไหน
อะอบอุ่น โจทย์อบอุ่นนะไม่ใช่วาน มันอบอุ่นตรงไหนเนี่ยไม่ให้อะ
ไม่ให้
ถึงจะสวยก็โอ้โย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 
ให้สาม
โยโย
ให้สี่เลย ต้องให้ สามไม่เอาให้สี่
นี่ประเทศอะไร โอ้ฮะ ให้หนึ่งพอ ไม่ต้องให้อะไรเยอะหนึ่งหนึ่ง
น้องไม่
แค่หนึ่งก็ดีแล้วแหละ
เราให้หนึ่งแล้ว
แค่หนึ่งก็บุญแล้วแหละ โอเคอันนี้ไม่ให้เลยไม่ไหน
ใช่
ชูนิ้วกลางทำไม
อบอบอ่ะอุ่นอุ่นอบอุ่น
โอ้โน่นี่มันภาพอะไรไม่รู้ให้หนึ่งพอ
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้พี่เซฟ
อันนี้ ผู้ชนะก็คือ โอ้ว่าแล้วคนนี้ต้องติดน่ารักมาก เดี๋ยว มาเรามาวาดกันเลย
น้องให้คนนี้นะ
ทุกคน
น้องให้คนนี้เต็มห้า
ผมแค่รอบเดียวนะเดี๋ยวพื้นที่เต็มก่อน มาเล่นกันเลย โจทย์คือพายุ ทอร์นาโด ว่า ฮะ พายุทอร์นาโดสินะ วาดไม่เป็นซะด้วย
ถ้าวาดไม่เป็นก็ไม่ต้องวาด
ผมสารภาพนะครับ ผมวาดไม่เป็น ผมก็เคยเจอแหละ ตอนนั้นผมได้ที่หนึ่งด้วย ไม่รู้ทำไม <laughs>
ผิดอีกแล้ว
โอ๊ย เงียบ เราจะเริ่มร่างจากแบบนี้ก่อนนะ ร่างเหมือน ทุกคนจะให้ผมทุกคนลองมองกับดาสิ มันเหมือนไอ้เจ้านั่นมากเลย มันเหมือนขี้ ถ้ามองกับหัวเนี่ยชัดเจนใครจะชัดเลย ไม่เชื่อทุกคนลองดูสิ มันคือขี้ชัดๆเลย
พี่เชฟ
ทำไมไม่รู้สไลด์
พี่เชฟ
ซอพี่ยังไม่อยู่ พี่ยังไม่เสร็จ
ปี๊บปี๊บปี๊บน้องวาดแบบสอเอเฟรอเอเลดออุดูน้องวาดเสร็จแล้ว
เฮ้ อินทิ้นดิ่งลงท้องทะเล
น้องวาดก้อนหิน
ตัวที่มาเลยได้ยินเสียงหูฟังเลยไหมครับ
น้องวาดก้อนหิน พี่แซมน้องวาดก้อนหิน
ผมไม่ได้ ฮะสวัสดิ์ก้อนหิน เนี่ยนะ พี่ว่าน้องตกรอบอะ ไม่เชื่อลองดูสิ ไม่เชื่อพี่เหรอ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
พี่ว่าน้องตกรอบแน่ ผลงานน้องไม่น่าจะได้นะ ที่จริงพี่ไม่ได้พูด นี่ต้องแบบนี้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 
มัมพูดมาอุโปะมัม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  มัมปะโอปะ
นี่มันเทา ทำไม หนอ เอ๊ะ โอเค แฮมเบอร์เกอร์ วันหนึ่งบินไปเที่ยวมาเลยจากของโปรดฉันค่อนข้างเกเร แล้วก็ ทุกคน เป็นสีนี้ ต้องหลายสี ตกอกตกใจกันทำไมมา
ต้องมีชีสด้วย ต้องแถมชีส
ทำไมทำใบไม้ละ <laughs> ไม่สวยเลยใบไม้ รู้เนาะขี้เกียจทำ เดี๋ยว <laughs> ว่าอะไร เนื่องจากนินเองติดด้วยนะ คลิปพี่ ชื่อยากมาเลยจะเรียกว่าดินจานินนะ ว้าวจะหมดแล้ว
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
วัด
ว้าวพายุ ไอ้สาม
ให้ หนึ่ง
ไม่เสียสิ
อันไหนของพี่ อะไรอันนี้ของพี่เหรอ
อันนี้ของใคร
อันนี้ของใครน่ารัก
แต่น่ารักมากให้5เลย
ให้ห้าน่ารักมาก อันนี้
มันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ให้หนึ่งพอ สวย <laughs> สวยนะสวยแต่ว่าไม่ตรงจุด What the
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้อันนั้น
Have you ให้หนึ่งเหรอ อะไรสองใจดี ถ้าใจร้าย
แต่เขาไม่มีเลยนะ
แต่ถ้าใจร้ายให้ศูนย์พอ ว้าว ให้สาม
ทอร์นาโดกำลังมา ให้สี่
ทำไมพี่ถึงไม่วาดทั้งหมดเลย นี่ของพี่ ดูทุกคนดู เอออยู่นะ
แฮมเบอร์เกอร์ของเราเอง
อ้าว สวัสดีเหรอ อ้าว อ้าว เพื่อนต้องสร้างด้วยบอกว่าอ่ะฮะ ฮะ
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้
ว้าให้สอง ให้สอง พี่ดูออกอะ ของน้องคือแฮมเบอร์เกอร์จริงดิ
จริง
จริงเหรอจะว่าทำไมแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ไปบอกแล้วของน้อง น้องรอบพี่ว่าแล้วน้องสาวตกรอบ โอ้ยอยู่ที่โลเลย ถ้า บ๊ายบายถ้าคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ขอปิดไปเพียงแค่นี้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า